สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปานะครับในการรับเงินฟรีนะครับใครที่อยากรับโค้ดอั่งเปานะครับในการกรอกแล้วก็รับเงินเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้นะครับว่าต้องกรอกตรงไหนอย่างไรรหัสโค้ดมีตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะแจกให้ในคลิปนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปานะครับในการกรอกโค้ดอั่งเปารับเงินฟรีนะครับผมทำแบบไหนอย่างไรใครที่อยากรับโค้ดหรือว่าเคยรับโค้ดอยู่แล้วเนี่ยกำลังรอโค้ดอั่งเปาอยู่ก็มาดูได้ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการรับนะครับในคลิปนี้เลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกกันก่อนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับในการรับโค้ดอั่งเปากันก่อนตัวแอปนะครับจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store การดาวน์โหลดนะครับสามารถดูที่ด้านซ้ายมือในคลิปได้นะจะมีรูปแอปและก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถพิมพ์ชื่อค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปนะครับผมที่จะใช้ในการรับโค้ดอั่งเปานะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะเคยดาวน์โหลดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูเป็นครั้งแรกแล้วยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้เลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยและก็สำหรับคนที่สมัครไม่เป็นนะครับผมมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินเนี่ยเมื่อก่อนนะครับครั้งแรกเลยนะครับเมื่อเปิดตัวครั้งแรกนะมันจะมีการถอนเงินของ Truemoney Wallet เนี่ยหลายๆคนเนี่ยได้ไปดูคลิปนั้นเนี่ยยอดวิวเนี่ยก็ค่อนข้างขึ้นสูงนะครับแล้วก็หลายคนสนใจนะครับจากคลิปนั้นมากเลยนะครับในส่วนของการถอนเงิน Truemoney Wallet นะครับมันมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่า rate การขายเหรียญนะครับหรือว่าเหรียญคะแนนของเราเนี่ยในการขายเป็น Truemoney Wallet มันมีการปรับ rate นะครับผมมันก็เลยมีการปรับปรุงนะครับปิดในส่วนของ Truemoney Wallet ไปก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยการถอนเงินก็จะมีในส่วนของธนาคารเท่านั้นนะกดดูที่ถอนเงินได้นะครับการถอนเงินเนี่ยมันจะเป็นการขายคะแนนนะครับขายเหรียญนะครับเหมือนกับเหรียญคริปโตขายแล้วก็โอนเงินเข้าในส่วนของธนาคารนะเดี๋ยวกดให้ดูก่อนนะจากการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ยผมอัปเดตไปแล้วนะครับในส่วนของ Truemoney Wallet เนี่ยก็ยังไม่ได้เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นในส่วนของแบงก์หรือว่าธนาคารปกติเหมือนเดิมนะ C2C นะครับอันนี้ก็จะเป็นของธนาคารจาก Binance KuCoin แล้วก็ OKX นะครับยังไม่มี Wallet นะครับในส่วนของ Wallet เนี่ยจะเป็นการซื้อเหรียญนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการซื้อโดยการเอาเงินจริงๆเนี่ยเข้าไปซื้อนั่นเองนะครับผ่านบัญชี Truemoney Wallet นั่นเองก็อัปเดตให้ในเรื่องของ Truemoney Wallet ประมาณนี้เลยสำหรับการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับก็ให้เราดูในหน้าหลักนะครับเมนูหน้าแรกนะครับเมนูแรกจากด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับแล้วก็กดไปที่3ขีดด้านบนซ้ายมือพอเรากดเข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยก็ฝากนิดนึงนะครับตรงนี้แล้วกันเนาะกรอกรหัสเชิญการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่รหัสเชิญหรือว่ารหัสแนะนำของใครก็ได้ มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย อันนี้ไม่ได้บังคับนะครับ ส่วนรหัสโค้ดของผมจะแนบไว้ตรงคอมเมนต์นะครับ ต่อมาวิธีการรับโค้ดอั่งเปานะครับ ผมก็ให้เรากดตรงคำว่าโค้ดของขวัญนะ กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาที่โค้ดของขวัญนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกโค้ดอั่งเปาในการรับคะแนนนะครับ ในแอปนี้จะเป็นเหรียญสีฟ้านั่นเองนะครับ โค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถสร้างโค้ดอั่งเปาเองได้นะครับ โค้ดเนี่ยจะเป็นการรับจากแอดมินที่เขาเสนอเข้ามาให้หรือว่าติดต่อเข้ามาในการแจกโค้ดอั่งเปาเนาะ ถ้าเราอยากให้มีโค้ดมาแจกเรื่อยๆนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะส่งคลิปนี้เนี่ยให้กับแอดมินได้ดูนะครับว่ามีคนสนใจในส่วนของโค้ดอั่งเปามากน้อยแค่ไหนจากการกดไลค์จากยอดวิวที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวรหัสโค้ดเนี่ยผมจะกรอกลงในช่องนี้ได้เลยนะครับนี่ครับกรอกลงให้ดูนะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปพิมพ์ตามในแอปของเพื่อนๆได้เลยนะโอเคนะครับสำหรับรหัสโค้ดนะครับก็ยาวนิดนึงนะครับเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะครับพิมพ์ตามในคลิปได้เลยนะใครที่ดูไม่ทันเนี่ยกดหยุดคลิปไว้ก่อนได้ แล้วก็จดไว้ในกระดาษนะครับแล้วก็เอาไปพิมพ์ในแอปของเพื่อนๆได้เลยนะครับตัวเลขจะมีทั้งหมด5ตัวนะครับก็ดูตามในคลิปได้นะพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดแลกโค้ดอั่งเปาทันทีนะตรงนี้นะครับผมได้รับเหรียญสีฟ้านะครับมาอยู่ที่ 20.67 เหรียญนะครับก็กลับไปเช็คในบัญชีของเราได้เลยนะครับกดกลับมานะใครได้เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันจะเด้งเข้ามาที่กระเป๋าเงินของเรานะหรือว่ากระเป๋าตังนะครับก็กดเข้าไปที่เหรียญสีฟ้าที่เราได้รับมาเลยด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหรียญทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับผมเห็นไหมผมมี 43,628 เหรียญนะครับตรงนี้นะครับผมคือเหรียญที่เราได้รับเข้ามานะตรงนี้นะครับผมก็จะมีการบันทึกนะครับบันทึกนะครับรายได้จากโค้ดอั่งเปานะครับ 20.67 นะครับก็ได้รับมาเมื่อกี้จากการกรอกโค้ดนั่นเองนะครับอันนี้คือการกรอกโค้ดอั่งเปาถ้าเรามีเหรียญสีฟ้าแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกดขายนะครับพอเรากดขายนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับให้เราเลือกเหรียญก่อนนะว่าเราจะขายเหรียญอะไรนะครับนี่กดขายตรงนี้แล้วก็กดเมนูขายมันจะมีซื้อกับขายนะครับกดฝั่งขายนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดทั้งหมดเลยตามยอดที่เรามีนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับเป็นค่าเหรียญของดอลลาร์นะครับหรือว่า USDT ก็กดขายออกทั้งหมดได้เลยอันนี้คือขั้นตอนการขายนะครับเช็คดูความคืบหน้าได้นะครับในส่วนของการขายเหรียญนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการขายนะนี่ครับที่ผมขายไปนะครับ 43,628 เหรียญนะครับก็จะได้รับประมาณ7ดอลลาร์นะครับย้อนกลับมานะครับกลับมาดูที่หน้าหลักของเราว่ายอดคะแนนเนี่ยหายไปแล้วหรือยังนะครับถ้าหายไปแล้วเนี่ยก็คือการขายเรียบร้อยสำเร็จกดกลับมาดูที่หน้าแรกก็ได้นะครับมันจะมีการแจ้งเตือนตรงด้านบนนะครับตรงรูปกระดิ่งนะว่าได้ทำการขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือขั้นตอนการรับโค้ดอั่งเปาแล้วก็การขายเหรียญจากยอดเงินที่เรามีนะครับจากนั้นเราก็ทำการถอนเงินเข้าธนาคารของเราได้เลยนะครับประมาณนี้วิธีการถอนเงินด้านล่างมีคลิปสอนนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับถ้าอยากให้มีโค้ดอั่งเปามาแจกอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับในการรับโค้ดอั่งเปากันก่อนตัวแอปนะครับจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store การดาวน์โหลดนะครับสามารถดูที่ด้านซ้ายมือในคลิปได้นะจะมีรูปแอปและก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถพิมพ์ชื่อค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปนะครับผมที่จะใช้ในการรับโค้ดอั่งเปานะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะเคยดาวน์โหลดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูเป็นครั้งแรกแล้ว ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้เลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้ หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลย และก็สำหรับคนที่สมัครไม่เป็นนะครับผมมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินเนี่ยเมื่อก่อนนะครับครั้งแรกเลยนะครับเมื่อเปิดตัวครั้งแรกนะมันจะมีการถอนเงินของ Truemoney Wallet เนี่ยหลายๆคนเนี่ยได้ไปดูคลิปนั้นเนี่ยยอดวิวเนี่ยก็ค่อนข้างขึ้นสูงนะครับแล้วก็หลายคนสนใจนะครับจากคลิปนั้นมากเลยนะครับในส่วนของการถอนเงิน Truemoney Wallet นะครับมันมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่า rate การขายเหรียญนะครับหรือว่าเหรียญคะแนนของเราเนี่ยในการขายเป็น Truemoney Wallet มันมีการปรับ rate นะครับผมมันก็เลยมีการปรับปรุงนะครับปิดในส่วนของ Truemoney Wallet ไปก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยการถอนเงินก็จะมีในส่วนของธนาคารเท่านั้นนะกดดูที่ถอนเงินได้นะครับการถอนเงินเนี่ยมันจะเป็นการขายคะแนนนะครับขายเหรียญนะครับเหมือนกับเหรียญคริปโตขายแล้วก็โอนเงินเข้าในส่วนของธนาคารนะเดี๋ยวกดให้ดูก่อนนะจากการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ยผมอัปเดตไปแล้วนะครับในส่วนของ Truemoney Wallet เนี่ยก็ยังไม่ได้เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นในส่วนของแบงก์หรือว่าธนาคารปกติเหมือนเดิมนะ C2C นะครับอันนี้ก็จะเป็นของธนาคารจาก Binance KuCoin แล้วก็ OKX นะครับยังไม่มี Wallet นะครับในส่วนของ Wallet เนี่ยจะเป็นการซื้อเหรียญนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการซื้อโดยการเอาเงินจริงๆเนี่ยเข้าไปซื้อนั่นเองนะครับผ่านบัญชี Truemoney Wallet นั่นเองก็อัปเดตให้ในเรื่องของ Truemoney Wallet ประมาณนี้เลยสำหรับการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับก็ให้เราดูในหน้าหลักนะครับเมนูหน้าแรกนะครับเมนูแรกจากด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับแล้วก็กดไปที่3ขีดด้านบนซ้ายมือพอเรากดเข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยก็ฝากนิดนึงนะครับตรงนี้แล้วกันเนาะกรอกรหัสเชิญการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่รหัสเชิญหรือว่ารหัสแนะนำของใครก็ได้มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับส่วนรหัสโค้ดของผมจะแนบไว้ตรงคอมเมนต์นะครับต่อมาวิธีการรับโค้ดอั่งเปานะครับผมก็ให้เรากดตรงคำว่าโค้ดของขวัญนะกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาที่โค้ดของขวัญนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกโค้ดอั่งเปาในการรับคะแนนนะครับในแอปนี้จะเป็นเหรียญสีฟ้านั่นเองนะครับโค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถสร้างโค้ดอั่งเปาเองได้นะครับโค้ดเนี่ยจะเป็นการรับจากแอดมินที่เขาเสนอเข้ามาให้หรือว่าติดต่อเข้ามาในการแจกโค้ดอั่งเปาเนาะถ้าเราอยากให้มีโค้ดมาแจกเรื่อยๆนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี้ออกไปด้วยนะครับเพราะว่าผมจะส่งคลิปนี้เนี่ยให้กับแอดมินได้ดูนะครับว่ามีคนสนใจในส่วนของโค้ดอั่งเปามากน้อยแค่ไหนจากการกดไลค์จากยอดวิวที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวรหัสโค้ดเนี่ยผมจะกรอกลงในช่องนี้ได้เลยนะครับนี่ครับกรอกลงให้ดูนะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปพิมพ์ตามในแอปของเพื่อนๆได้เลยนะโอเคนะครับสำหรับรหัสโค้ดนะครับก็ ยาวนิดนึงนะครับเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะครับพิมพ์ตามในคลิปได้เลยนะใครที่ดูไม่ทันเนี่ยกดหยุดคลิปไว้ก่อนได้แล้วก็จดไว้ในกระดาษนะครับแล้วก็เอาไปพิมพ์ในแอปของเพื่อนๆได้เลยนะครับตัวเลขจะมีทั้งหมด5ตัวนะครับก็ดูตามในคลิปได้นะพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดแลกโค้ดอั่งเปาทันทีนะตรงนี้นะครับผมได้รับเหรียญสีฟ้านะครับมาอยู่ที่ 20.67 เหรียญนะครับก็กลับไปเช็คในบัญชีของเราได้เลยนะครับกดกลับมานะใครได้เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันจะเด้งเข้ามาที่กระเป๋าเงินของเรานะหรือว่ากระเป๋าตังนะครับก็กดเข้าไปที่เหรียญสีฟ้าที่เราได้รับมาเลยด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหรียญทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับผมเห็นไหมผมมี 43,628 เหรียญนะครับตรงนี้นะครับผมคือเหรียญที่เราได้รับเข้ามานะตรงนี้นะครับผมก็จะมีการบันทึกนะครับบันทึกนะครับรายได้จากโค้ดอั่งเปานะครับ 20.67 นะครับก็ได้รับมาเมื่อกี้จากการกรอกโค้ดนั่นเองนะครับอันนี้คือการกรอกโค้ดอั่งเปาถ้าเรามีเหรียญสีฟ้าแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกดขายนะครับพอเรากดขายนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับให้เราเลือกเหรียญก่อนนะว่าเราจะขายเหรียญอะไรนะครับนี่กดขายตรงนี้แล้วก็กดเมนูขายมันจะมีซื้อกับขายนะครับกดฝั่งขายนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดทั้งหมดเลยตามยอดที่เรามีนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับเป็นค่าเหรียญของดอลลาร์นะครับหรือว่า USDT ก็กดขายออกทั้งหมดได้เลยอันนี้คือขั้นตอนการขายนะครับเช็คดูความคืบหน้าได้นะครับในส่วนของการขายเหรียญนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการขายนะนี่ครับที่ผมขายไปนะครับ 43,628 เหรียญนะครับก็จะได้รับประมาณ7ดอลลาร์นะครับย้อนกลับมานะครับกลับมาดูที่หน้าหลักของเราว่ายอดคะแนนเนี่ยหายไปแล้วหรือยังนะครับถ้าหายไปแล้วเนี่ยก็คือการขายเรียบร้อยสำเร็จกดกลับมาดูที่หน้าแรกก็ได้นะครับมันจะมีการแจ้งเตือนตรงด้านบนนะครับตรงรูปกระดิ่งนะว่าได้ทำการขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือขั้นตอนการรับโค้ดอั่งเปาแล้วก็การขายเหรียญจากยอดเงินที่เรามีนะครับจากนั้นเราก็ทำการถอนเงินเข้าธนาคารของเราได้เลยนะครับประมาณนี้วิธีการถอนเงินด้านล่างมีคลิปสอนนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับถ้าอยากให้มีโค้ดอั่งเปามาแจกอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ